ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูตลาดในช่วงพักครึ่งกันเนาะ วันนี้เซ็ตแดงนะครับ ช่วงแรกแต่ว่าถ้าเกิดเราดู Impact Sector Impact จะไปอยู่ที่ Health Agri Insurance Auto Paper มันจะเป็นกลุ่มเล็กๆหมดเลยเนาะ มี Health ที่เป็นกลุ่มกลางๆ แต่ว่าช่วงพักครึ่งจะดูใน Compare Average Volume 5 ละกันนะครับ Compare Average Volume 5 หลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าจออันนี้มากกว่าเนาะ จะคุ้นหน้าจอเป็นแนวนอนมากกว่าอ่าฮะ แต่ว่าติน จะมา ดูเป็นแนวตั้ง เพราะตินจะคุ้นแนวตั้งมากกว่าเนาะ ตัวแรก PRINC แต่ PRINC ทรงโหนนะแบบนี้ทรงมันจะโหนโหน ถ้าเกิดทรงมันจะโหนโหนเนี่ย ทำไมตินถึงเรียกว่าโหน เพราะว่า high ใหม่มันสูงกว่า high เดิมก็จริง แต่ว่า low มันอยู่ใต้ high ใต้ high คือเรียกได้ว่าพักฐานเหนือ high ก่อนหน้าไม่ได้นะแบบนี้ มันจะเป็นโหน แล้วเดี๋ยวเวลามันทิ้ง มันมีโอกาสจะทิ้งย่อลึก อือหือ ถ้าเกิดเป็นช่วงบ่ายตินว่า PRINC ไม่ค่อยน่าเล่นแล้ว แค่นั้น JMART JMART จริงๆ JMART อะสวย เพราะว่า ICT แทบไม่โดนผลกระทบจากโควิดอยู่แล้วเนาะอือหือ แต่วันนี้ก็ดูเหมือนโหนเหมือนกัน จริงๆมันโหนเหมือนกันเพราะว่า Bollinger Band ของ week กว้าง แล้วก็พยายามจะตื้อขึ้นไปข้างบน อย่างนี้ คนที่วาง stop อะตินว่าวางใช้ high เป็นตัว stop ตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันยืนได้ก็โอเค แต่ว่าดูทรงแล้วมันจะยืนไม่ค่อยได้ มันต้องแบบเทรดสั้นๆ เทรดสั้นๆได้อย่างเดียว IP ตัวนี้ปกติแล้วตัวนี้มัน สภาพคล่องมันน้อยอ่ะอ่ะฮะ ยืนขอบ Bollinger Band แล้วใช้ Bollinger Band เป็นแนวรับ จริงๆมันจะได้ตั้งแต่ตอนเช้านะ แต่ว่าตอนนี้มันจะแบบไม่ค่อยได้แล้ว พอเริ่มจะสูงแล้ว ถ้าเกิดเราจะหาแนวรับมันจะอยู่ประมาณขอบล่างของ Bollinger Band อ่ะ พวกระเบิด BB มันจะใช้ขอบล่างของ Bollinger Band เป็นแนวรับเนาะ นี่มันก็จะยืดไปแล้ว เช้าเช้า SPVI SPVI โอ้ยคล้ายๆกันหมดเลย ก็คือแบบว่า high ใหม่สูงขึ้น แต่ว่า low อยู่นะ high ก่อนหน้าไม่ค่อยได้ MACD cross มาแล้วตรงนี้เป็น diver ไปแล้วรอบแรก อันนี้เหมือนจะว่า diver รอบ2นะเนี่ย แต่ก็อาจจะไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าMACD ที่ week มันเป็น convergence อ่ะ มันมีโอกาสจะถ่ายตึ๊ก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 ไปต่อได้อ่าฮะ ตรงเนี้ยเคยไกด์ให้หลายครั้งแล้วแบบว่า bearish diver ไม่ได้แปลว่าจะลง แล้วมีโอกาสว่า SPVI อาจจะไม่ได้ลงก็ได้นะ อือหือ ติงขอลากตัวเขียวๆมาดูก่อนแล้วกันเนาะ เพราะมันเป็นช่วงครึ่ง ช่วงครึ่ง TFG นะ อยู่ใน food บอกแล้วไตรมาสนี้ food ทีเด็ด แต่ไตรมาสหน้านี่ไม่รู้ยังไงนะ food TFG นี่คือเบรกตรงนี้จะสวยจุดซื้อ อ่าฮะ พุ่ง พุ่งเป็นแบบ high vol อ่ะ สวยแต่ซื้อไม่ได้ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะซื้อต้องรอ pullback แล้วแหละ ต้องรอ pullback แล้ว แถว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 นี้น่าจะสวยกว่า เนี่ย pullback เส้นเฉียงแล้วอีกทีหนึ่งน่าจะเป็นจังหวะซื้อที่แบบเราเขาเรียกกันว่าแรลลี่ได้อะ คือจังหวะนี้มันจะแรลลี่ไม่ค่อยได้อะ อ่าฮะ แรลลี่ไม่ค่อยได้นิดนึง เพราะเดี๋ยวมันจะมีโอกาสจะสะบัดสะบัดขึ้นสะบัดลงเนาะ อือฮึแล้วก็ตัว histogram ของ week อ่ะ มันก็ใกล้จะชิดแล้วอ่ะ คือการเร่งตัวสวิงหนี moving average มันจะแผ่วอ่ะ อีกแป๊บหนึ่งมันจะแผ่ว แล้วเดี๋ยวมันจะเสี่ยงมันจะเท อย่างเงี้ยเวลาเราสังเกตดูนะ เราสังเกตง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ แท่งเขียวเต็มๆอ่ะติดกัน 3-4 แท่งอ่ะ มันจะมีโอกาสว่าแบบ เอ้ย เดี๋ยวอีกเดี๋ยวมันอาจจะกลายเป็นแท่งแดงหรือว่าแท่งย่อ บางคนจะไม่ชอบนะ เวลาซื้อไปปุ๊บแล้วมันหยุดพอดีหรือว่าแดงพอดีอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยดี แดงวันนี้มันก็จะเป็นแดงพวก $BANK เป็นหลัก แดง $BANK เป็นหลัก สามารถยังเป็น downtrend อยู่เลยนะ คนอื่นกลับมาเป็น sideway ในกรอบใหญ่แล้ว แต่ว่าสามารถยังเป็น downtrend อยู่เลยก็ยังแบบดูเฉยๆ low ยก แต่ว่า high ใหม่ก็ยังดูไม่ค่อยดี ขอบบนของ Bollinger Band อยู่ใต้ EMA 89 อย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่ากระจายตัวไปเต็มที่ก็ยังอยู่ใต้ EMA 89 อยู่ดี ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ GFPT ส่วนมากแล้ว ถ้าเกิดสมมติเราดูวันนี้ที่มัน Impact อะ Impact จากอากิกับ food ที่เราเห็นอยู่เป็นบางตัว ส่วนมากก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับส่งออกเนาะ ส่งออกพวกเกี่ยวกับอาหาร อันนี้มันก็ไก่ที่หลายคนบางทีเรียกไก่เล็กอะ ไก่เล็กกับไก่ใหญ่ อันนี้ ROJNA จริงๆแล้วหมวด property ที่เป็นให้เช่าอ่ะ ดีๆ หลายตัวนะ ที่มาเมื่อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว อย่างเช่นพวกวา ROJNA อ่าฮะ อย่างนี้สวยนะ break chart pattern เรามองตรงนี้เป็น slippage ก็ได้ high จิ๋วหนึ่งอือฮึเมื่อวาน NVDR เข้ามาบวกหน่อยๆ วันนี้มีโอกาสบวกซ้ำนะ ถ้าเกิดเอาสวยๆ ตัวนี้ก็อาจจะสวยแต่ว่าต้องถือแบบอาจจะต้องถืออดทนนิดนึงอ่ะ อดทนนิดนึง อดทนนิดนึง เพราะว่าขอบล่างก็บอกแล้วตะกี้ขอบล่างก็ยังอยู่ใต้ EMA 89 นอกนั้นก็จะแบงค์คอน EPG สมัยก่อนนี่ตินเคยเป็นตัวรุ่งเรืองของตินมากเลยนะตัวนี้แต่นานละอือฮะ ได้ลุ้น overlap C fail ถ้าอย่างเงี้ยเวลาเราดูนะ หลุด low ก่อนหน้าแล้วตึ๊กแล้วไม่ลงแล้วมีโอกาสจะกลับไปขึ้นอย่างเงี้ยเราย่อย time frame ไปดู time frame 60เนี่ยมันจะได้ลุ้นเป็น C fail คือเรามอง 5 ที่พักฐานเหนือ high ก่อนหน้าไม่ได้เป็น 5 แล้วก็ลงมา AB ทิ้งลงมา C แล้วตรงเนี้ยมันจะได้ลุ้นจ่อเบรกเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเย็นอ่ะมันปื๊ดขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างจะสวยแล้วก็คนที่ทำการบ้านตอนกลางคืนก็จะสวยด้วยเหมือนกัน UTP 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 นี่คือแบบเป็นกลุ่มเดียวเนาะ กลุ่มเดียวตัวเดียวเลยก็คืออุตสาหกรรมกระดาษบ้านเรา อ่าฮะ สวยอยู่แต่ว่าติดแนวต้านแล้วต้องรอย่อมาอีกนิดนึง รอย่อมาอีกหน่อยเนี่ยรอตรงนี้มันเป็น diver เวลามันเป็น diver มันจะเข้าไม่ได้มันต้องรอแบบย่อมาอย่างเงี้ยแล้วทรงกราฟตอนนี้มันจะคล้ายๆแบบนี้เยอะเลยเหมือนกัน แล้วก็เขียวตัวสุดท้ายก็คือหัวฟง หัวตัวสุดท้ายคือหัวฟงหัวฟง หัวฟงของออโต้จริงๆหัวฟงของออโต้นี่เริ่มกลับมาสวยนะเริ่มกลับมาสวยแถวแถวเนี้ย จะมี chart pattern แต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะไม่ใช่วันนี้หรือว่าเราอาจรอ overlap C fail ตรงนี้มันจะสวย ปึ๊บ เนี่ย ร้อยหางขา diver เนี่ยมันหมดไปก่อนมันหมดไปก่อน เนี่ย ร้อยมันย่อหลุด low แล้วก็รอให้มัน C fail อีกทีตอนขึ้น ถ้าเกิดมันแก้แกแล้วไถขึ้นเลยมันจะโซนมันจะคล้ายๆแบบโหนต้องเชียร์นะถ้าเกิดเราอยากได้ปลอดภัยเราต้องเชียร์ให้มันหลุด แล้วก็วกกลับอีกทีนึงแถวแถว3 บาทอะ3 บาทของรอบหลังตอนที่มันกลับขึ้นมามันจะเป็นการเข้า position แบบปลอดภัยกว่าปลอดภัยกว่า อ่ะฮะ ช่วงเที่ยงก็มาลองดูกันว่าตลาดมันก็จะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นไม่แน่ถ้าเกิดเซ็ตกลับไปเขียวเดี๋ยวก็ได้กลับไปช่วยทำการบ้านหุ้นตามสั่งแต่ถ้าเกิดเซ็ตแดงเดี๋ยวก็จะทำแบบเป็นสอนตามสั่งแทนที่เป็นหัวข้อความรู้เนาะ โอเคงั้นพักเที่ยงวันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ